สบายดีพี่น้อง สบายดีผู้ชูทุกคนเด้อหมองบอนเนาะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง โอ้หนทางหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ฝนตกหนักเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อตอนเช้าวันพฤหัสเนาะพี่น้อง ตอนนี้ไก่กำลังสิไป เยี่ยมยาม เอ่ออยู่เพื่อนสาวจ่อยเนาะบ่ฮู้ว่านางมาหรือยังเพราะว่ามื้อคือวานนางโทรมา นางโทรมาว่า มื้ออื่นสิเมือนางว่า มื้ออื่นก็คือแบบมื้อนี้แหละ หนทางพี่น้องเอ้ย เออหม้องแถวนี้มันแห้งแน่แห้งมันเป็นนั่น เอ่อดินนั่นน่ะ ดินหินแห่เนาะก็เลยแห้ง มาผู้สาวสิไปไส ไปมาได้บ่ไปนำได้บ่ เอ้ย โอ้ย ยังบ่แล้วบ่เสี่ยว เออ อันนี้ก็แม่ของโตเฮ็ดบ่เอ้ย เออ มาแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เขาก็มาฮอดพี่น้อง
ฮะ
ฮะ
หากมาฮอดบ่
แม่น
เออ
ห้าวันเลยบ่ได้ลงขีด
เอ่อไผไปส่งตัว
เพื่อ
ไผมาส่ง
เพื่อ
เอื้อยบ่
แม่หนทางเพื่อนเพื่อนทางนะ ทางแรกดำหน้าพี่น้องดำหน้าสักหลุมเอาพี่น้อง
นั่นน่ะสักหลุม
แม่น
บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำบ่มี
เฮ็ดหยังนี่ บ่จ่อย เฮ็ดหยังถูบ้านบ่
ฮะ พี่น้องพี่น้องดูบ้านก่อน
ขึ้นได้บ่เฮ้ย
เราดูว่า
ได้บ่ได้ขึ้นมาได้
ดูว่า
<laughs> ขอคุณโนพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้องอ่ะสบายดีป้าลุงมาสบายดีป้าลุงส่องไอ้ไก่ไว้
<laughs>
นางก็ลงคลิปให้นางแล้วป้าทุร้านขอกินเห็นยังบัดนี้เบิ่งนี่เขาจอยป้าเป็นเพื่อนเราสะอาดแต่ลูก
ใช่ไหมครับ
เออมึงมาโรงเรียนบ่เลย
เมืองเรียนหรือว่าแวะหาเพิ่นเพิ่นบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยก็เลยลงคลิปให้เพิ่น
อันนี้
เออ
กู
ประมาณห้าวัน
มันมันบอกคือกัน
ใช้เอื่อยตัวเลย
เนี่ย
เขาบอกเอื่อยเนี่ย เออบอกเอื่อย
ครับนะครับ
เออสวัสดี
สบายดี
มาทางไหน
มาแต่บ้านพู้นแหละเพิ่นไปเพิ่นไปดำหน้าสอยเจ้านะบ่เออ
ไกลมาคือบ่เห็น
อ๋อข่อยอยู่ในเฮือน
ออกผิวจ้ะมาตรงนี้
แล้วแล้วบ่
อะ
แล้วแล้วด
ยังข่อยอั่น หาก็ออกดำหน้าโคกน่ะจักมื้อสามมื้อ สามมื้อสี่มื้อนี่แหละ
ำนักโคก็เห็นนะอยู่ก็เห็น
อือเสร็จสามหม้อง
โอ้
หน้าตัวนี้นำนี่นี่ แค่หวยในวังสัญญานี่
อันนี้ก็ได้บ่
เออหน้าหน้าตัวนี้น่ะหน้าอีแม่หน้าไอ้ไก่นี่ หน้าวังสัญญาแคมหวยนี่
มันเขาได้หลายปี
ได้ อันนั้นมันแต่ว่า
นมบ่แม่ ก็สองกล่องนม อ่ะสองกล่องถ่าย ร้านเจ้าเลย
มันกินอยู่บ่
เออ <laughs>
มันตืดมันตืดสอง
จักเดือนเลย
เดือนหน้าสองปี
เดือนละสองปี เออผู้น้อยนี่สะ
นี่แล้วผู้น้อย
นี่ผู้น้อย
เออผู้เดียวนี่
เอ อ
วันที่เช้านี่สองปีเต็มมัน
เออ
กินแตงโมเนาะ
มึงให้แล้วขาดเลย
ยัง
ยังบอก
ตะกะ
ยังตะกะ
อืม
อืม
มันก็ลงคลิปให้นางแล้วพี่น้องบอกเข้าใจเลยโทรถามสักค่ะ มันบอกคือกันกับอันของเฮา อืมมันมันกดออกเลยบ่จากหลังบ้านมัน
เออหลังบ้านมัน
มันบอกกดกลางมันเลยต้องได้เข้าใหม่ตลอด
มันเขาใหม่ กดกลางกับกดกลางกับเขาใหม่ที่เรา
เข้าใหม่มันก็ยังค้าง
ข้างบ่
ค้างของกูยังค้าง
เออ
กูค้างมาเลย แต่ของมันมันไปกดออกเบิดเลย
ครับ
ลงไปแล้วคลิปสจอยปล่อยไปแล้ว ซาวปลายนาทีครั้งแรก
เข้าไปบ่
ซาวปลายนาทีสามร้อยกว่า
อืม
คอมเมนต์ซาวสอง
โอ้ยคอมเมนต์ เอฟ ซี ขินฮอดเจ้าหลายซะจ่อยเป็นไงก็ดู
ดำนานะดำนาเสือเอื้อหากบลงคลิป <coughs> หลายวันแล้ว สี่ห้ามื้อไปแล้วมาลงคลิปนะ
เออมึงก็บอกมันถ่ายมันก็ลงให้มันแน่
เออ เอออ่ากูบอกให้อันเธอถ่ายอยู่เธอโทรมาว่านนี่
มา
บ่ได้ถ่ายแน่นตอนไปดำนาเมื่อยนะพอถ่ายเอฟซีจังสิฮู้ว่า
อืมว่าถ่ายว่าถ่าย ดัน
ว่าโตไปไส
เฮ้ย ไอ้
เออ
อันนี้
แค่ทอยมึงน่ะกูสิปัดหายกูก็บัก
บ่มันเป็นเนาะ
อุ้ยล้างกูเห็ดหกอยู่นะ
อันนี้เงียบไปเลยไอ้หน่อย
บ่บ่เป็น
อืม
ว่า
บ่แต่ว่าลูกไปทำประถ่ายได้
ถ่ายเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็มาลงทีหลัง
ดำนา
เออถ่ายไว้ก็ได้
อืม
เอฟ ซี จังสิฮู้ว่าเฮาไปไส
ไอ้
เออ
ไปไปเออ ฮักพูดกันไปได้ แต่น่าสนเอื้อ
แล้ว โทรมาอันเมื่อวานนี่กูเลยบอกถ่ายเด้ออย่าลืมถ่ายเด้อถ่ายเอื้อยไว้นำถ่ายครอบครัวเอื้อยไว้นำ
เริ่ม มึงเธอบอกเธอบอกมึงเริ่มซะเออมันแต่น้อยคือพ่อ
เออ
อืม ดำหน้าพงไปเอาพงหายพงตกบ่ตกหาย
เอ้ยกูกลับก่อนเลยลูกกูสิหาย
เออเข้าใจ
โอเคโอเค
เข้าใจแล้ว
ลาเด้อพี่น้อง
โอเค
ไปธุระให้บอกไก่ลงกับซาจ่อย
ใจอะไร
โอเค
เฮ้ย
อ่ะแล้วโรงเรียนอ่ะยังเข้าอยู่บ่หรือว่ายังเซ็งมเจ็ด
เขา ยังมาเจ็ดห้องเดียววันที่สิบแปดหาวันที่
เออ
เมื่อครั้งเนาะ
สามสิบสิง มาเรื่อยๆทิศละสองคือ
เออ ปัดเปิดอีกเดือนนึงเด้อเดือนกันยายนนี่
เรื่องสอง
อืมกันยา
โอ้ยมันก็สั่งบ่ได้ผักแล้วเนาะโรงเรียนมเจ็ด
กูมีชั่วโมงพาร์ทซุกกูเลยขอมาแต่วันพาร์ทวันศุกร์
อืม
เออ
มันยากเลยหน้าเขาดำหมดแล้ว
เออ
ว่าเธอ ว่า
เป็นไงจอยสบายดีอยู่บ่เฮ้ย
เธอกินข้าวฮะ
สบายดีอยู่บ่
สวัสดีพี่น้อง
เออสบายดีนั่งอะไรเบิ่งนั่งคือแบบอ้วนขึ้นกว่าเก่าวะ
ว่าจะนาด้านพี่น้องห้ามบริแต่งนะ
บ่
ฮะ
คืออ้วนขึ้นวะ
ว่าไปสิ
คือบ่ติดเบิ่งน้ำหนักเนี่ย
มาติ เฮ้ยไม่ใช่มีอยู่เขา
ฮะ
ไม่ใช่มีอยู่เขาจะส่ง
มาเคาะมาเคาะนะ
เออ
จักแต่เด้อเคาะนี่
อยาก
หน้าบ่ดาวแล้วเนาะมาเคาะ
หาถ่ายคลิปแล้วไม่คลิปลง
เอาโอ้ห้องโตบ่ถ่ายเนาะ
ไม่
ตอนอยู่เฮือนเอื้อยนะ ถ่ายไว้ก็ได้มันบ่มีสัญญาณก็ถ่ายไว้ไว้แล้วจะมาลงอยู่พี่อยู่บ้านก็ได้
ก่อนสมมติสัญญาห้าสิบถ่ายก็หาเริ่ม
อืม
เมื่อกายบอกเมื่อเริ่มขาเริ่มแน่ อืม บ่อ้วนบ่ได้มาบ่ นะ ถึงทางนั้น
ฮะ
ถึงเขายัง
กินข้าวกับเอ่อต้มปีกเป็ด
เออ
โตกินข้าวยัง
ว่าขาดสัวไก่มาแต่บ้าน
เออ
ทางเปื้อนเปื้อนไปแล้วนะ
เออฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ
ผมไปแต่อยู่เฮ้ยทางนะ
หนทางบ่เป็นตาอยู่แล้วเมื่อคืนฝนตกแห้งเนาะฝนตกหนัก
ทางผมไปอยู่เนาะ เปื้อนเปื้อนแน่ และทูยังและแต่สิบลงลงห้อง
เอื้อยมาส่งบ่
เออ
เออเอื้อยมาส่ง แล้วเอื้อยถึงเมื่อเมื่อคนเดียวมากับลูกนี่บัดนี้
ข้าวเปื้อน มานอนพี่
นอนพี่บ่เอื้อยเจ้าบัดนี้
นอนที่บ่แรงเอิ้นอยู่นะ
เออ
แหงมันทางที่แห้งมันเปื้อนค่ะ
แม่นเปื้อนหักเลย
เปื้อนเรียร้อยทางนะ
เปื้อน
เดี๋ยวพาลูกล้มนะ
เปื้อนคือว่าแห้ง
ทูต่อไปแล้ว มือเขา
เอฟซีคิดฮอดโตอยู่
ฮะ
ให้เฮาอั่นไปเอาสจอยนี่ไปเอาสจอย
อืม
โอ้ยเราไปดำนาซอยเอื้อยแล้วซอยญาติแล้ว
แม่บอกเป็นยังพี่น้องบอกเป็นยังบอกเป็นยังพักกันแล้วพี่น้อง
อืม อืม แล้วผักกับบ่นี่เอื้อยนะ
แม่
อืม
น้ำอะไรนะน้ำสีไฮแต่หันใหญ่
เออ
เออแต่หันใหญ่
เฮาก็มาหาอั่นแม่โตอยู่
เออจะมือ
เกือบซุมื้ออยู่เต้งก็มีหมักมีหมักแตงมีหมักเอ่อนมใหม่เหล้าอยู่นมเราก็เบิดอีกแล้วเด้
จะมือสิไป จะจะมือสิ ยางจะเย็น
เบิดแล้วเฮาให้เราเมื่อกี้
เออจะมือสิฮักสิไปใส่ตัวจะมือก่อนเอามือก่อน
โอ้ย ผู้ใดเฮ้ยอยู่หน้าโคกผู้ใด
ก็ไกลครับ
ใกล้กับ
เออที่น้ำดาว
เออ
เอ็ง
เลยหวยไปอีก
เอ็งได้ไปหนึ่งนะไป
เคยไปบ่
ไปติดภาษาป่ากับไปไปน้องบ่
เออ
เออเฮเฮเทียนตัวสองเถื่อเนี่ยเช็คนั่นนั่นเนาะมาเช็ค
อืม
เอาแบบนี้เออเออมาหน่อยมา
แล้วแล้วทำตัวน่ะทำมาแล้วเลยเออ
ได้แล้วเนาะบ่เขาจะเปลี่ยนออกได้ยัง
ได้ถอดนี่นี่
ใช่
นี่ดึงรถนี่ดึงรถมันออกเออนั่นแหละเออ
อะคืออะไร
เอาไปซักแบบนี้มันมีตัวใหม่เนี่ยมันมีแถมแม่นบ่
มีอยู่แล้ว
เออมันมีแถมอยู่
เอาไปเบิ่งก่อนที่สีบอกพวกมันกันนะโอ้โหเลยอืมโอเคไปละลูกขอบใจกับไปซื้อมาให้นะไปเห็นเห็นอะไรเนี่ย
อืมชุบไปรถ
เป็นที่
อืมนั่นแหละ
ใช่
อืมไอ้เอาให้ไอ้เอานี่ออกเอ้ยเออเอานี่ออกมันขาวอย่าให้มันขาวผ่านะ
สักกันสักตัวเก่าก็ได้เนาะเป็นเนาะกุมสักนะฮะเราเป็นทำเคยได้เอออากาศติดแบบนี้
บ่เอาติดมันสิออกน่ะนี่
นะ
ถอดได้เลย
เธอพี่นะเนี่ยผูกเป็นนะ
อย่าเอาไปขัดหนาเลย
นะเธอนะ เพื่อเป็นการภาษากับชิมถือต่อนะ
อืมตัวนั้นเอาไปซักตัวนั้น ไปแสไว้ก่อนเด้อแสน้ำแฟบไว้ก่อน
เออ
เออจังซัก
เอาน้ำตั้งลงมาเลย
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องติดตามสอนสัจจะด้วยพี่น้อง
อย่าลืมติดตามส่องสาวจ่อยเด้อนางวะแล้วก็บ่าวไก่นำเด้อพี่น้องเด้อ
เออ สำหรับการนั้นขอบคุณลงนะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเนาะทุกหม่องทุกบ่อนเนาะที่คอยให้กำลังใจพวกเราเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ขอให้ทุกท่านจงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน เดินทางมาไสมาไสปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปเลย
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย